ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ผู้สู่คนครับผม ก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็สิพามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงควายสร้างรายได้ครับพี่น้อง คือเลี้ยงควายขายเนาะ ของคุณยายครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ผมก็สิถามเรื่องราคาควายนำครับพี่น้อง ก็ใส่เบิ่งรูปร่างของควายเพิ่นนำเนาะ ว่าควายเพิ่นงามโตใหญ่ส่ำใดครับพี่น้อง โตอ้วนส่ำใดเนาะ แล้วก็จะคุยเรื่องราคาการขายว่าสิขายโตละจักบาท อ้วนขนาดนี้จั่งซี้นะครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงควายเนาะ ของคุณยายอายุ 60 ปีแล้วครับพี่น้อง เพิ่นก็ยังแข็งแรง ยังเลี้ยงควายขายเสยอยู่ครับพี่น้อง ไปหาหญ้าให้ควายอีกต่างหากครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งด้วยกันครับผม ตอนนี้เราก็กำลังเอาน้ำให้ควายกินอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นสิเอาไว้ในคอก พอเที่ยงๆ เพิ่นก็สิเอาออกมาข้างนอกครับพี่น้อง แล้วก็มาหด แล้วก็ให้กินน้ำ เพื่อคลายเครียดของควายเนาะ เพราะควายมันต้องนอนน้ำครับพี่น้อง เป็นหน้าฝน มันสิออกไปทางนอกบ่ได้ครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดไร่นาเนาะ ก็เลยไว้ในคอก ตอนเที่ยงๆ ร้อนๆ เฮาก็ออกมากินน้ำ แล้วก็ฉีดสายยางใส่ให้มันเย็นครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆ ครับผม แล้วก็สิถามการขายการหยังครับผม เบิ่งด้วยกันครับ เลี้ยงควายจักโตยาย
สี่โต
สี่โต ขายไปจักโตนี่ ขายไปสองโต โตละจักหมื่น อ้าว อ้าว มันดื้อได้นี่ มันถืกน้ำแล้วมันดื้อ <laughs> ขายโตจักหมื่น
ปีหนึ่งขายสามโต 150,000
ป๊าด สามโต 150,000 150,000 ถืกโตละ 50,000 ป๊าด 150,000 มันได้ขายทุกปีปะ การเลี้ยงควายนี่
ขายทุกปีแหละ
ขายทุกปี
เออ ปีนี้ควายบ่มีราคาเลยบ่ได้ขาย
โอ้ ว่าสิขายเลยบ่ได้ขาย ควายบ่มีราคา
เออ
โอ้ ปีกายขายสามโตได้ 150,000 โตละ 50,000 ป๊าด เลี้ยงควายก็มีรายได้สุดยอดอีหลีเนาะ เฮาเลี้ยงนี่เฮาให้มันกินหัวอาหารกินหยังคืองัวบ่ โอ้ย กินหญ้าอย่างเดียว
กินหญ้าอย่างเดียว อัดอย่างเดียวเลย
เออ กินหญ้ากินเฟืองเนาะ
เออ
บ่ได้กินหัวอาหารคืองัว เลี้ยงแบบกินหญ้ากินเฟืองแบบระบบธรรมชาติ ปีนี้ว่าสิขายราคาถูกแน่เนาะ เลยบ่ขาย นี่ประมาณอะไรซ้ำแม่นี่ อันนั้นขาย เฮาขายจักหมื่น
พ่อค้าตัวเอา 30,000
30,000 โอ้ <laughs> ขนาดนี้ 30,000 เพิ่นว่า ตาย พ่อค้าแน่ถืกเลยเนาะ อันจะขออีขายส่ำใดกะว่านี่ ขาย 40,000 45,000 ประมาณนั้นเนาะ โอ้ 45,000 ประมาณครับพี่น้อง แต่ว่าพอขาย 30,000 ถืกโพดแล้ววะ เลยบ่ขายซ้ำ เลี้ยงไว้เบิ่งก่อนแล้ววะ อ่านครับพี่น้อง เลี้ยงควายสร้างรายได้ อันตัวน้อยเฮา ตัวน้อยเฮา ตัวนั้น อันเขา อันขายจักหมื่นตัวน้อย
ตัวน้อยแดนเพิ่นให้แล้ว 20,000
ตัวน้อย 20,000 โอ้ คือให้น้อย อันพ่อค้ามันก็อยากซื้อถืกอะเนาะ
เพิ่นให้แล้ว 20,000
<laughs> แต่จะขอขายจักหมื่นกะวะ ตัวน้อย
ของว่าจะเอา 30,000
โอ้ จะขอเอา 30,000 พอขาย 20,000 แล้วเลี้ยงให้เบิ่งก่อนเนาะ อย่าเพิ่งขายให้มันได้ตามเฮาว่าก่อน เฮาคนเลี้ยงเนาะ เฮาคนเลี้ยง เฮาบ่ซื้อก็เอาไว้แล้ว ไปบอกพ่อค้าให้มันถืกเนาะ <laughs> เฮาก็อย่าขายดิ มันถืก <laughs> ตอนนี้ก็เอาน้ำให้ควายกิน เอาออกมาทางนอกก็ล้างเนื้อล้างตัวให้มันครับพี่น้อง คุณยายเลี้ยงควายเนาะ คุณยายอายุจักปีตอนนี้เลี้ยงควายนี่
60
60 โอ้ 60 ยังแข็งแรง ยังเลี้ยงควายขายได้เสยเนาะ หาหญ้าเจ้าของได้ไปหาบ่นี่ หรือจะได้ให้ลูกหลานหา
ไปหาเนาะ
โอ้ ไปหาหญ้าอีก 60 ยังไปหาหญ้าให้พี่น้อง หาหญ้าให้ควายกิน ควายเราว่าจะขายปีนี้ก็ พอขายถืกโพด เพิ่นเลยบ่ขาย ปีกายขายไปสามตัว ตัวละ 50,000 ได้ 150,000 แล้ววะ ปีนี้พอเอ่ยแล้วพอขายถูกโพด เราเลยบ่ขายซ้ำ บ่ได้ตามที่เราว่าเนาะ เราว่าเอาไว้เบิ่งแล้ว พอขายถืกโพดเนาะ เอ่ย 30,000 ให้ 20,000 ไผว่าเนาะ เฮาเอิ้น 30,000 ต้องให้ 30,000 แหน่เนาะ คนเลี้ยงควายบักอ้วนหนึ่ง โอ้ แน่นอนเลย เอา มื้อนี้ก็พามาเบิ่งการเลี้ยงควายระบบธรรมชาติของเฮาเนาะ สร้างรายได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งควายในคอกเพิ่นเนาะ เหลือสองตัว เพิ่นก็เลี้ยงบ่หลาย เลี้ยงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หน้านี้มันก็แบบว่าหน้านาเฮาก็บ่ได้ปล่อยเนาะ เอาไว้ในคอกเนาะ เอาก็บ่กินน้ำตัวน่ะ โอ้ย ไปกินแอ่งพุ้น โตออกมาใหม่องหนึ่ง เท่านั้นเฮาสิขายแพงปานใดน่ะ โอ้ย 50,000 ก็ได้แล้วเนาะ โอ้โห 50,000 ครับพี่น้อง ตัวนั้นเราสิขาย 50,000 นั่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆ เนาะ เรากำลังหดน้ำให้อยู่ ตัวบักอ้วนใหญ่เลยครับพี่น้อง อายุเราก็ 60 ปี เรายังเลี้ยงควายได้เสยครับพี่น้อง เลี้ยงควายขายเสย แข็งแรง ไปหาหญ้าให้มันกินเสยอยู่ มาตรฐานเนี่ย ยายนี่ ราคา 50,000 ที่เรากำลังหดน้ำอยู่นี่ครับ แต่ว่ามีพ่อค้ามาให้ 50,000 ขายเลยแล้ววะ อ้วนครับพี่น้อง อ้วนดี นี่ตัวนี้สิขาย 50,000 แล้ววะ ให้เบิ่งไกลๆ ครับพี่น้อง โอ้ มาหันหน้ามา ผมก็บ่กล้าเข้าใกล้กัน ย้านกันเลยนี่ <laughs> ราคาเอ่ย 50,000 บาทครับพี่น้อง บ่กินน้ำบ่ <laughs> ขึ้นคอบักใหญ่เลยครับ พี่น้อง ราคา 50,000 ครับพี่น้องครับ เราเอ่ยว่าราคา 50,000 พ่อค้าให้ขายเลย ตัวน้อยนี่เราเอิ้น 30,000 แต่งามแฮงครับพี่น้อง ปีกายขายไปสามตัว ตัวละ 50,000 แต่ปีนี้เอ่ยไปแล้ว พ่อค้าให้ถูกเลยเอาไว้ ขายทุกปีแล้ววะ การเลี้ยงของเรา เราก็สิเอาโอ่งเอาอันนี้ไว้ทางหน้าคอกครับพี่น้อง ยามฮ้อนๆ เที่ยงๆ ก็เอาออกมาหดน้ำ วิธีการเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบง่ายๆ ระบบธรรมชาติเนาะ ของคุณยายครับ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็พามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงควายแบบธรรมชาติแบบโบราณโบราณเฮาครับพี่น้อง เลี้ยงขายไปเรื่อย สร้างรายได้ให้ครอบครัวครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็พามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงควายของเพิ่นเนาะ เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามนะครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานก็บ่มีหยังครับ มีแต่คำว่าสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ